ก่อนจะได้ไปชมละครขวัญหล้าตอนแรกในวันอังคารที่ สี่ มิถุนายนนี้ เส้นทางบันเทิงมีบรรยากาศการลองเสื้อผ้าของทีมนักแสดงมาให้ชมกันก่อน เรื่องนี้บอกเลยมีชุดหลากหลายสไตล์ตาม character ของตัวละคร หนุ่มภูมิพร้อมแล้วกับบทชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์ที่เส้นทางชีวิตพลิกผัน จัดเต็มชุดสไตล์ smart casual รวมถึงชุดในแบบเจ้าทางเหนือหล่อแต๊ๆเลยเจ้า ส่วนสาวชิงชิงมาในลุคสาวน้อยพร้อมลุย เพราะเธอคนนี้สวยสู้คนแบบใช้สมอง นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานละครด้วยกันเลยค่ะ
เราก็มาเจอกันเรื่องแรก
ใช่ค่ะ
ภูมิก็จะเป็นเหมือนแบบ casual เบาๆมันเป็นคนเนี้ยบนะ จริงๆในเรื่องเป็นคนที่เนี้ยบมากๆ เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ นานา แต่ลุย
ชุดในเรื่องนี้ก็จะจะมีหลายแบบค่ะ จะมีจะมีตั้งแต่แบบว่าตอนที่แบบไม่มีเงินเลย แล้วก็แบบมีศูนย์ซื้อให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบแต่งตัวดีขึ้นมาหน่อย
ก็เป็น feel แบบลุยๆด้วยแล้วก็มีหวานๆน่ารักน่ารัก
ประมาณนั้น ใช่ แต่ว่าเราในเรื่องก็จะเป็นคนที่แบบน่าสงสาร น่าสงสารแล้วก็ไม่ยอมคน
ในเรื่อง อ่า
ใช่ คือรักในความถูกต้องอะไรเงี้ย อะไรที่อะไรที่คิดว่าแบบมันถูกอะไรเงี้ย เราจะไม่ยอม
ก็ฝากแฟนๆ ช่อง เจ็ด เอช ดี ติดตามชมด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากเคมีคู่ใหม่ด้วยนะคะ เคมีเคใจดีมากค่ะ
ขวัญหล้ายังร่วมด้วยหนุ่มซิลธนทร สาวกิฟสุพิชชา พร้อมด้วยสองเคมีความร้ายกาจอย่างจอร์จ ฐปนัทและสิตาชู บอกเลยคู่นี้เอาอยู่ทุกลุคโดยเฉพาะชุดในสไตล์ล้านนาแบบนี้ค่ะ
นี่เป็น part ที่แบบแต่งชุดแบบสไตล์ล้านนา
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นชาวเหนือกันนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นฝั่งของตัวร้ายอ่าดูดู
อ้าว เฉลยเลยเหรอ
ไม่ใช่โอ้โหดูหน้าพี่เขาก็รู้แล้วพี่เล่นร้ายเออนี่เป็นฝั่งของตัวร้ายอ่าเรียกได้ว่าแซ่บนะ
เออ นะเราไม่ยอมนะเออ
เราก็ไม่ธรรมดานะเออความหล่อความสวยเนี่ยก็ไม่ยอมจริงเลย
ร้ายเพราะรักเนาะ
อื
อืม
ม
มันอยู่ข้างในอยู่หรอปะคนเราไม่ใช่
ข้างในตัวหนูเหรอแสดงว่าเป็นคนร้ายเหรอ
หมายถึงอยู่ข้างในหน้ากล้อง หนูมี
อ๋อครับก็เล่นเป็นตัวเองปะ
character นี้อยู่แล้วก็ ไม่นี่ครั้งแรกรับบทร้ายอ่ะ
เอาจริงเหรอปกติหนูเล่นเป็นคนดีเหรอ
ใช่ต้องถามปรมาจารย์รุ่นพี่ใช่หนูเป็นคนดีตลอดเลยหนู
อ๋อ อ๋อเหรอ
cast เท่าไหร่หนูก็ไม่เคยได้เลยบทร้ายอ่ะเออ
อ๋อ แนะนำไหมฮะการเล่น inner แบบร้าย แบบนี้คงไม่ต้องแนะนำอะไรแล้วล่ะครับผม
สิ่งที่ล้ำค่าสู่อันตรายและการไล่ล่า ผู้ที่ได้ครอบครองขวัญหล้าและคทาทองมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น จะเป็นใครรอดูพร้อมกันตอนแรกวันอังคารที่ สี่ มิถุนายนนี้เวลาทุ่มตรงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ